คนเสียใจเธออยู่เป็นร้อย คนถูกใจเธออยู่นับพัน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรวมฉัน เธอดูดีในแบบของเธอ แค่ได้เจอฉันก็เพ้อสั่น ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่เคยรุมรักเธอ แค่ได้มองก็ได้แล้วตายอีก ไม่ให้เป็นเจ้าของอ่ะไม่ให้ใครเจ็บอ่ะไม่อยากให้มีแฟนอ่ะไม่งั้นฉันคงแย่นะช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดหลายจิตอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายมีใครตายเชื่อเธอแค่เธอนะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
อย่า
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกล เป็นความหวังของใครต่อใคร
ให้
ไปนานๆก็เธอดีจะมีภาระ เป็นที่รักของทุกๆคน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะหลงรัก ก็เพราะงั้นฉันเลยยิ่งหวง เธอมาทำให้ฉันไว้วันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อะ baby
Yeah yeah
อ่ะจริงก็ได้มองก็แต่เหล่าตายไม่ให้มีเจ้าของอ่ะไม่ให้ใครเจ็บไม่อยากให้มีแฟนนะไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดหลายดิอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายมีใครตายเชื่อเธอ
ไม่ให้ อ่ะ อย่า
แค่เธอนะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
ฉัน
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกล
อยู่เป็น
ความหวังของใครต่อใครให้ไปนานๆ ลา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  ไม่อยู่กับฉันก็ได้ไม่ต้องมีแฟนหรอก
Yeah
อ่ะ yeah ไม่คงมีคู่อะไรไม่ต้องไปแชร์หรอกอย่าดื้อได้ไหมทำไมไม่เชื่อที่แม่บอกไม่ต้องไปหวานกับใครจะไม่ใช่แครอท ถึงไม่ใช่แฟนแต่จะไม่เหงาอย่างแน่นอนทำไมอย่างงั้นเอาฉันไปคุยได้แทนกัน
คน
เดี๋ยวไม่ตายหรอกจะไม่ต้องมีแฟนหรอกอะได้ปะอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายอย่ามีใครตายเชื่อเหอะแค่เธอน่ะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลอยู่เป็นความหวังของใครต่อใครให้ไปนานๆลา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 อันดา ลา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 อันดา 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 อ่าอ่าอ่า